สวัสดีค่ะแม่นวลค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่นวลครับสวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้มาตามแนวทางกับแม่นวลเนาะค่ะในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ ครับ
ฝนกะสิตกค่ะท่านผู้ชมทางหลังพุ่นค่ะ มาตามด่วนค่ะว่าจังไดคุณแม่
โอ้ยก็ยังว่าแม่ฝันเนาะไปค่ะ ไปวัดไปวัด ไปวัดทีออกไปเลยไปเลย ไปเลยบ่า
ค่ะ
บัดเทื่อแล้วแล้วบัดเทื่อแล้วแล้วมันมาเฮ้ยได้หลายปานไหนอะบ่าเพิ่นว่าเฮ้ย
อืม
ได้อันสิบสี่แล้วบ่ว่าค่ะ
ได้สิบสี่เด้อ
เออได้สิบสี่แล้วเพิ่นว่าซั่นนี่มันซ้ำนี่ว่าค่ะ
ห่วย ห่วยพุ่นน่ะเข้าแล้วบัดนี้เลข
เอาอี เอาอี
เข้าพร้อม อืมจังไดอีกคุณแม่
เออ บางแม่กับที่มีมีอันเด็กหน่อยมาสองคนเนาะมันอุ้มลูกมาสองคนนั่นว่ะ
ค่ะ อืม
มาหาแม่น่ะ
ค่ะ
มาแม่ก็ว่าหุ้ยมึงลูกไผเหรอบ่กังลูกอีไม้บ่แข็งว่า
ลูกอีไม้
ลูกอีไม้ก็คือหลานเฮานี่ล่ะ
อืม ค่ะ
ก็ยังว่า
ค่ะ
ก็ยังว่าบาทนี่ถ้าว่าเอ้ยขี่ก็ขี่รถสามล้อได้มาแล้วคือสมัยแต่เก่าๆเก่าๆอะ
รถสามล้อ
ค่ะ
รถแบบมันมีหมาอีหยังนี่ทั้งไอ้ขี่มาเลยไง
อืม
มีหมาอยู่ทางหน้าบ่
เห็นเขาจอดน่ะนะมาหอดจุ๊บก็จอดหาแม่
อืม
ทั้งที่หน้ามาจอด
อืม ค่ะ
อ้าวมึงมาที่ไหนล่ะมาเอ้ยเขาว่าบางทีเนี่ยอีมามันเอาลูกมาว่าแค่สองคนเฮี้ยงกันลองส่องน่ารักน่ารัก
อืมจำได้เด็กน้อยใหญ่จำได้
เล็กหน่อย ไม่เล็กหน่อยก็ยังว่าเล็กหน่อยก็ลังสิประมาณนั้นคือจะบ่ทันได้นั่งดอกคือ
อืม
เล็กหน่อยอ่ะ
ค่ะ
อีหลาก็เลยวางคือเอามาเอามาเอามาให้แม่ไงเว้ยแม่คือยังอุ้มเอาเขาก็เอาเงินมาหาแม่เลย
ค่ะ
แม่ก็อุ้มเอาเลย
อืม เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเด็กน้อย
ผู้ชาย
ผู้ชายเนาะ
ผู้ชาย
อืม
อุ้มเอายังว่าอุ้มเอายังเขา
ค่ะ
ยังว่าหลังจากห่างก็บ่ฮู้ว่าก็ว่าได้ร้านก็เอ้ยดีใจหลายเลยแม่
อืม
ดีใจแห้ง
ค่ะ
วางฉันซะ
อืม
ก็หูเมื่อไม่คงไม่คงมามามาเอิงแม่กะ
ค่ะ
ลูกแม่นะลูกแม่เฮ็ดหยังคือว่าท่านลูกบ่ว่าซั่นว่า
โอ้
ลูกลูกว่าซั่นว่าแม่ก็เตือนมาบ้านมันมันก็แม่ก็แนมแนมมากเห็นจักรยานเห็นอูอ้าวผู้ใดล่ะมาเอิ้นกูหนอให้กูลุกแม่ก็ว่าจังซี่แล้ว
โอ้ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเสียง
ผู้หญิงเสียงผู้หญิง
เสียงผู้หญิง
เออก็เท่านั้นอะแม่หูเมื่อแม่ก็ลุกเลย
โอ้
เลยนั่งว่าได้ยินเสียงเขาว่าลูกแม่ลูกแม่
โอ้
เป็นหยังเขาบ่ลุกกับเถื่อว่าลุกว่าซั่นว่า
มีเสียงคนมาปลุกพร้อม
โอ้มาปลุกพ่อแต่ว่าเป็นเสียงผู้หญิง
เออมาปลุกเลยเลย ผู้หญิง
เป็นผู้เฒ่าบ่เสียงอะ
บ่บ่ เรื่องนี้ก็เสียงอันว่าผู้นิ่งก็ว่ากักผู้เขาผู้งุมบ่หูเรื่องคือนี่ก็เสียงแม่ก็มาอย่างเงี้ยแม่ก็แง่มาห่วยให้มาปลุกกูก็บ่มีคนแม่ก็ว่า
ค่ะ โอ้
อืมเรื่องจริงเนี่ยก็ยังว่าเมื่อเช้า
ค่ะ
เอาจริงมันคือนานมาแท้ก็ฝันดีปานนี่มันก็บ่มากักเถื่อก็ว่าอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออ
คุณแม่ฝันเมื่อคืนนี้ล่าสุดเลย
มันมันก็งี้อ่ะอีเลยอ่ะยังว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะเช้านี้มาตามวันอาทิตย์ค่ะท่านผู้ชม
อืม
ครับ
ค่ะ บ้านนี้แนวทางเดี๋ยวคุณแม่ คุณแม่สิให้ตัวใดแนวทาง
ว่าแม่ว่าคือคือไงแม่
สิบสี่แม่นบ่
คือคือ
สิบสี่
สามตัวเด้ให้ตัวใด
ที่ที่
สี่สี่
ที่ที่หนึ่ง
สี่สี่หนึ่ง
สี่สี่หนึ่ง
เออนี่ว่ามันก็เป็นเรือมันมีท้องของไงมันมีท้องของ
อืม ค่ะ อืม
ฝันเห็นเด็กน้อยสองคนแม่นบ่คุณแม่
เออท้องของ
อืม
แม่อุ้มเอายังว่าเอามาพี่ให้กูว่าแม่ก็งงเอามาให้แม่เลยเลยแม่
อืม
ค่ะ
ก็อุ้มเอาอุ้ยก็ว่ากูฝังดีแขว่ะ
อืม
แล้วมีของเอาลูกหน่อยมาให้กูขักปังว่ะ
อืมมั่นใจคักแม่นบ่
มันใจเหรอเงาะ
อืม
อืม
ฝันคักคุณแม่ว่า
ยังว่า อืม
สี่สี่หนึ่งเนาะคุณแม่เพิ่นให้มาในคลิปนี้ครับ
อืม
ค่ะ ตัดเลนเอาเนาะคุณแม่
กักเอา
ค่ะแต่ว่าสิบ
ครับ
กักเอาคือคือ
สี่นี่ก็คือมัก
เออโอเค
มักแห้งแม่นบ่
อืมแม่ง
อืม
คือคือ
ค่ะ เพราะว่าเขาฮ้องบอกแม่นบ่
อืมเข้าเข้าเข้าเมื่อเขาก็เอิ่งมาบอกเลยเอิ่งปลุกเลย
อืม
เขาปลุกเขาลุกเขาก็ลุกแล้วอ่ะอ่ะ เฮ้ยมาเอิ่งกูก็บ่เห็นคนเลยว่ะ
อืม
แน่มาเห็นแต่จักรยานกับกูบ่เห็นคน
โอ้
ยังว่าก็เลยว่ากับงองว่าเงี้ยกูฝันเลยยังว่ากูแม่มึงมาปลุกกูไผคือใหญ่มามันว่า
โอ้
มันวางสิ
มาปลุกให้ลูกเลยเนาะ
ปลุกให้ลูกเลย
อืม
ก็ยังว่า
หรือเจ้าที่เจ้าทางบ่เนาะเพิ่นมาปลุก ตื่นตื่นอืม
ห้องว่า คือที่ว่าตื่นตื่นก็ลูกแม่ลูกแม่ก็ว่าค่ะลูกก็ว่าค่ะ
อืม โอ้
แล้วก็ลูกบอกว่าลูกขึ้นมาง่ายมาอ่ะให้คนคือบ่เห็นกระบางเนี่ย
โอ้
คือบ่เห็นคนเห็นจักรยานกับอู่คือคือ
ได้ยิน
บัดนี้คิด
บ่เห็นคน
ได้ยินแต่เสียง
ย้านบ่ตอนนั้นคิดย้านบ่
บ่ย่างบ่หยังแม่บ่เคยย่าง บ่เคยย่างเลย
อืม บ่เคยย้านเนาะ
อืม
ได้ยินแต่เสียงมาปลุก
อืม
แต่ว่าบ่เห็นโต
อืมบ่เห็นโต
อืมครับ
อืม
ได้เงินได้เงินคักจังก็ว่าไผมาปลุกกูจังก็ว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
วางคือคือจ้ะ
แนวทางคุณแม่ก็ให้มาก็คือสี่สี่หนึ่งเนาะ
อืมคือหนึ่ง
ค่ะ เลข เลขสามตัวคือสี่สี่หนึ่งเลขสองตัวก็คือหนึ่งสี่
หนึ่งสี่
หนึ่งคือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชม เป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่นวลค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภไปรางวัลใหญ่กับแม่นวลเบิดสุขูสุคนค่ะแม่นวลเป็นผู้ที่ฝันแม่นค่ะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาแม่นวล ฝัน เห็นเสาไฟเนาะสองเสา
อืม
ถ้าผู้เพิ่นตีเอาเป็นก็ตีได้เนาะค่ะ
อืม อืม
ตีเข่าค่ะ แต่ว่า นี่ตีบ่แตกเนาะคุณแม่ตีบ่แตกแต่ว่าหันฝันแม่นค่ะ
อืม ของมันที่แม่ก็ยังบอกอยู่ว่า
ค่ะ ค่ะหมู่กับหมู่เก้าเนาะ
มามั่งเก้าเก้าคืนอย่างงี้แม่ยังว่า
ค่ะ ค่ะ
อืม
หมู่กับหมู่เก้าค่ะก็ถือว่าเป็นผู้ฝันแม่นแต่ว่าตีตัวเลขยังบ่ทันแตกอยู่แต่งวดนี้คุณแม่เพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจคักเพิ่นว่ามั่นใจสิบสี่เพิ่นว่าค่ะ
อืม ทุกคือค่ะค่ะ
มั่นใจคักเพิ่นว่าค่ะสิบสี่เพิ่นว่าค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะให้ท่านผู้ชมลองไปเสี่ยงโชคเบิ่งเนาะค่ะเทื่อได้โชคใหญ่รางวัลใหญ่กับคุณแม่เบิดสุขูสุคนค่ะค่ะขอบคุณแม่นวลค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่นวลครับขอบคุณครับสวัสดี
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่นวลค่ะในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะแม่นวลนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปวัดที่เพิ่นว่าแล้วมีคนฮ้องขึ้นมาว่าวัดได้เท่าใดเนาะค่ะในความฝันแล้วมีคนตอบไปอีกว่าสิบสี่เพิ่นว่าค่ะมีคนฮ้องขึ้นมาว่าสิบสี่เนาะค่ะแล้วเพิ่นก็ฝันต่อไปอีกฝันเห็นเขาเอาเด็กน้อยมาให้เพิ่นว่าสองคนเพิ่นว่าแม่นวลก็เลยตีเลขจากความฝันเป็นสี่สี่หนึ่งเนาะค่ะเลขสามตัวสี่สี่หนึ่งเพิ่นว่าค่ะเลขสองตัวหนึ่งสี่เพิ่นว่าค่ะเป็นเลขคนฮ้องบอกตัดเลนเอาเด้อเพิ่นว่าค่ะคุณแม่เพิ่นว่าเนาะค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่นวลค่ะในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่นวลเบิดสุขูสุคนค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ่งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮงเฮงหมันหมันปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ่งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ